คนญี่ปุ่นบอกว่า
สิ่งนี้ทำได้แค่ที่เมืองไทยเท่านั้น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Daisuki Plus พี่สาว
น้องสาว
หลายคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พูดถึงว่าคนไทยไปใช้ชีวิตในญี่ปุ่นกันมาตั้งหลายคลิปแล้วเนาะ
อืม
เออคราวนี้เอากลับกันบ้างดีกว่า เอาเป็นคนญี่ปุ่นที่เขามาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขารู้สึกแบบว่าสิ่งนี้อะทำได้แค่ในเมืองไทยเท่านั้น มันมีเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงก็น่าจะมีเยอะแยะเลยนะ
อืม
ฉันว่าเพราะว่าหลายคนมาแล้วก็ culture shock กัน
อืม
<laughs> วันนี้เราก็ไปรวบรวมมาจากบล็อกคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด หก ข้อด้วยกัน จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องแรกนะคะที่คนญี่ปุ่นบอกว่าเนี่ยมีแค่ที่ไทยเท่านั้นก็คือวินมอเตอร์ไซค์อ่ะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไบคุแท็กุชิก็คือเป็นแท็กซี่ที่เป็นแบบมอเตอร์ไซค์
Yeah อืม
เอออ่ะพอดีไปอ่านบล็อกของคนญี่ปุ่นมานะเขาก็บอกว่าเนี่ยเรียกได้ว่าวินมอเตอร์ไซค์อ่ะถือว่าเป็นตัวแทนยานพาหนะของในกรุงเทพมหานครเลยก็ว่าได้ <laughs> เออ
<laughs> รถติดอะเนาะ
ใช่เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยรถติดหนักมาก การที่เราใช้วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นเออแม้ว่าแบบตอนแรกนั่งแล้วจะรู้สึกแบบกังวลแบบมันจะอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนั่งไปเรื่อยๆก็อาชินละอย่างเงี้ยเออคนญี่ปุ่นเขาบอกมาแบบนี้นะอืม
ใช่ อืม เข้าใจ เออพวกเราก็มีประสบการณ์นั่งมาบ้างเนาะ ส่วนมากก็คือนั่งตอนรถติดเท่านั้นแหละ
ใช
หรือ่ไม่ก็แบบเข้าซอยที่มันเนาะมันไปไม่ได้จริงๆ ถ้าแบบว่าเรียกรถอะไรเงี้ย
อืม
เออ ก็มีวินมอเตอร์ไซค์ก็สบายดี ดิฉันเนี่ยไปหาในบล็อกใหม่คนหนึ่งค่ะ เขาแบบอธิบายละเอียดมากเลยนะคะ วิธีการขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ของไทยเรา
อ่า
อ่า ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมองหาคนที่ใส่เสื้อกั๊กสีส้มก่อนนะคะ เออ อย่าไปมองผิด แบบชุดอื่นเนาะแล้วจากนั้นค่ะ เราก็แบบชูนิ้วนะคะว่าไปค่ะหนึ่งคนค่ะ <laughs> จากนั้นก็บอกจุดหมายปลายทางไปเลยค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีแบบป้ายบอกอยู่แล้วเนาะว่าเออไปที่นี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
จากนั้นค่ะที่เขาทึ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม คือแทนที่เราจะนั่งค่อมลงไปเนาะ เราสามารถนั่งข้างๆ แล้วก็เล่นมือถือได้ด้วย ผู้หญิงไทยนี่มันเจ๋งมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สุโก้ยค่ะ
เออ คนญี่ปุ่นเขาทึ่งในความแบบว่าเราสามารถนั่งเล่นมือถือบนรถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอย่างรวดเร็วได้อย่างชิวๆฉันก็ไม่ได้
ฉันนั่งไม่ได้นะ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะว่ามือเราก็ต้องจับไอ้ตรงข้างหลังอะ
ไม่ได้เหมือนกัน อืม
เออ ส่วนมากเราไม่ได้นั่งไกลไง มันก็เลยแบบไม่ได้เล่นมือถือเนาะ
อืม
เออ จริงๆมันก็ไม่ใช่วิธีที่มันถูกต้องเท่าไหร่นะ
เออมันก็ดูอันตรายอยู่นะ
แต่เขาก็ทึ่งไงว่าแบบเฮ้ย หญิงไทยเราทำไมถึงทำได้นะ
สุดท้ายนะคะในบล็อกเขาเขียนแบบแนะนำประมาณว่าเออเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์จริงๆแบบแนะนำว่าให้นั่งเฉพาะแบบระยะทางที่สั้นๆก็พอแล้วก็เฉพาะตอนที่เร่งรีบเท่านั้นถ้าเกิดว่านั่งแบบระยะไกลควรจะไปเรียกแท็กซี่หรือว่าขึ้น
อืม
บี ที เอส อะไรจะดีกว่า
อืมใช่
อืม
ก็เอาจริงนะ ดาราศิลปินญี่ปุ่นที่มาเมืองไทยอ่ะ ก็มีคนที่แบบนั่งซ้อนวินมาแล้ว <laughs> อย่าง เมียมาพีนะคะ อันนี้คือไม่รู้พี่แกรีบหรือว่าพี่แกจงใจอยากจะลองประสบการณ์ใหม่ๆ
เขามาอยู่เป็นเขยไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยนานมาก
เออ เขาก็อาจจะแบบเออนั่งไปกลับไปห้างนิดนึง
Okay.
แล้วก็กลับโรงแรมอ่ะนั่งวินไปดีกว่าชิล
อืม
แล้วก็มีคนถ่ายทันเนี่ย ตลกที่ตรงนี้เนี่ยแหละนะ
ใช่ เออ
ดีมากค่ะ ถัดมานะคะข้อสองก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถหากินอาหารญี่ปุ่นทั่วทุกภูมิภาคภูมิประเทศของญี่ปุ่นได้ที่ในกรุงเทพเท่านั้นที่เดียว
ข้อนี้คือเซนเซฉันเป็นคนบอกมาเองเลยแหละว่าเขาแบบชอบมากเลยกรุงเทพเนี่ยคือเขาเป็นคนโอซาก้าใช่ไหมแต่เขาก็แบบเหมือนชอบกินอาหารนู่นนี่แต่ว่าการที่แบบสมมติเราจะกินเจงกิสข่านอย่างเงี้ยคือต้องแบบบินไปฮอกไกโดถึงจะกินได้อะ
อ่า เออ เออหรือหายากมากเนาะ
ใช่
ในโอซาก้า
หรือจะอาจจะกินแบบปลาฟูเตะที่เป็นแบบหมูตุ๋นของโอกินาวา
อืม
ก็ต้องบินไปโอกินาวากิน
โอ้
เออซึ่งแบบถ้ากินเฉพาะในโอซาก้ามันก็จะมีแต่แบบพวกของโอซาก้าไงใช่ป่ะแบบทาโกยากิอะไรอย่างเงี้ยคือเซนเซฉันก็แบบเบื่อ
อืม อืม
แต่ว่าพอพอมาอยู่เมืองไทยมันอยู่กรุงเทพปุ๊บปะรู้สึกว่าแบบโอ้โหไปไหนก็มีอาหารฮอกไกโดเดี๋ยวก็มีของโอกินาวามีของนู่นมีของนิกาตะมีคือมีหมดเลยแล้วเขาแบบอยู่กรุงเทพสบายมากได้กินอาหารของแบบทุกภูมิภาคในญี่ปุ่นเลยอะ
<laughs> อ่า เนาะ ใช่แล้วบางร้านก็คือแบบคนญี่ปุ่นมาเปิดเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือได้อะรสชาติมันได้เนาะ
ใช่ อืมถัดมาข้อที่สามนะคะยังอยู่กับเรื่องของกินและอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของแบบณตอนที่เวลาเราจ่ายเงินเนี่ยคือเราสามารถจ่ายเงินหลังจากกินข้าวได้
อืม คือต้องเล่าก่อนนะคะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือส่วนมากอ่ะเขาจะจ่ายเงินก่อนกินอย่างเช่นเราเข้าร้านไปเนาะแล้วมันจะมีตู้ให้เรากดอ่ะเราก็ต้องแบบกดอ่ะราเมงแล้วก็อะไรโนริอะไรไปเนาะแล้วก็ออกมาเป็นตั๋วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่อยไปยื่นให้เขาแล้วก็นั่งกิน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 เสร็จแล้วก็ให้ออกจากร้าน
อืม อืม
แต่ว่าที่ไทยเนี่ยสิมันกลับกันเพราะว่าเราอ่ะไปนั่งเนาะเดี๋ยวหนึ่งแล้วเสร็จเราก็กิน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 เสร็จแล้วค่อยจ่ายตังค์ไง
ใช่
คนญี่ปุ่นเขาก็งงนะว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดแบบบางคนเขากินเสร็จแล้วเขาลุกไปเลยอ่ะ
ยิ่งแบบพวกตามร้านข้างทางที่ฟุตบาทเขาแบบเหมือนเรียงโต๊ะยาวๆตามฟุตบาทอย่างเงี้ยแล้วโต๊ะที่อยู่ไกลที่สุดจากร้านอ่ะ
เออ
คนมันก็ชิ่งได้เลยนะแต่คนไทยก็ไม่ทำแบบนั้นไงคือแบบเหมือนเชื่อใจกันมากเลยว่าแบบจะต้องเดินกลับมาจ่ายตังค์ที่ที่เจ้าของร้านอย่างเงี้ย
ก็จริงนะ นั่นน่ะสิ
คนญี่ปุ่นเขาอึ้งในความแบบว่าทำไมถึงเชื่อใจกันได้ขนาดนี้เออ
ฉันว่ามันถึงมันจะมีคนลุกออกไปอ่ะมันก็ไม่ได้ทำให้ขาดทุนเลยขนาดนั้นหรือเปล่า
ไม่แต่มันก็
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
มันก็ไม่ค่อยโอเคไงแต่มันคนไทยก็ไม่ค่อยทำกันหรือเปล่า
เออ ใช่คือคนญี่ปุ่นอ่ะในบล็อกเขาก็แบบมีแนะนำวิธีการจ่ายตังค์ให้กับคนญี่ปุ่นด้วยกันเองนะว่าเนี่ยถ้าเกิดคุณมากินข้าวที่ไทยนะแล้วคุณแบบนั่งโต๊ะที่ไกลมากๆเลยคุณต้องแบบพยายามสบตากับพนักงานหนึ่งคนแล้วจากนั้นก็วาดมือเป็นวงกลมแปลว่าเช็คบิล
อืม อืม อืม
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าพนักงานเขาอยู่ใกล้ๆก็บอกว่าเช็คบิลได้เลยอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
เออนี่แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาจะแบบทำกากบาทนี้เนาะเป็นสัญลักษณ์คนละอย่างกันแต่เรา
วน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 
วนๆ เออนี่เขาก็มีสอนกันนะเนี่ยน่ารักมากเลย
เออคือแบบสอนจริงจังอะเราก็เราก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กนะเนาะก็ไม่ค่อยรู้
อืม ใช่ให้ทำอย่างอื่นเนาะ
ไม่รู้ดิก็ทำอย่างนี้ก็ก็ดูแบบ
ก็แปลกอะทำอะไรอะ
เออแปลกแปลกทำอย่างนี้คือ
<laughs> อย่างนี้ดีกว่าเหมือนแบบว่าคิดรวมอย่างเงี้ย
เออรวมทั้งหมดคิดเงินได้เลยอย่างนี้เห็นมีแบบในทวิตเตอร์ที่เขามีแชร์เรื่องราวกันที่แบบเหมือนบางคนก็ถูกแบบเจ้าของร้านใช้ไปซื้อแบบสมมติผักหมดอย่างเงี้ยแบบเอาไปซื้อในตลาดให้หน่อยกลับมาเดี๋ยวทัดให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ใช่ไหมก็มีค
จืริง
อแบบเออเจ้าของร้านเขาเรียกว่าคนไทยกันเองก็แบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเชื่อใจกันมากอะ
เออ
บางทีบางคนไปยืนผัดข้าวกับเขาเลยอย่างเงี้ยตลกดีเนาะ
Okay.
ทำเองอะ เออก็จริงนะแบบถ้าเกิดมาเป็นลูกค้าประจำอ่ะเจอกันทุกวัน
อืม
กินข้าวกลางวันแบบหน้าออฟฟิศอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเหมือนเจอกันทุกวันน่ะก็เชื่อใจนะ <laughs> เออแต่ญี่ปุ่นจะไม่เป็นอย่างนั้นเนาะถัดมานะคะข้อที่สี่ค่ะนั่นก็คือการจอดรถซ้อนคันโอ้ข้อนี้
อืม เอออันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
เออมันแปลกเหรอ
คือมีบล็อกแม่บ้านชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะตอนนั้นเขาเพิ่งแบบมาถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรกอะแบบสามีคนไทยคือมารับที่สนามบินสุวรรณภูมิเขาก็อาพาไปที่จอดรถปรากฏว่าไปถึงแบบเหมือนรถเขาคือจอดอยู่ในซอยแล้วก็มีรถคันอื่นมาซ้อนข้างหน้าทำให้รถออกไม่ได้เขาก็คิดในใจว่าเฮ้ยทำไมถึงจอดรถซ้อนคันแบบนี้เราเราจะออกได้ยังไง
อืม อืม อืม
มันไม่ผิดกฎหมายหรอนี่คือสนามบินนานาชาตินะแล้วรปภไปไหนคือเขาก็แบบนี่คือคิดในหัว
อืม
แต่ระหว่างที่คิดเนี่ยคุณสามีเขาก็แบบเอามือดันรถปุ๊บแล้วก็เตรียมตัวขับออกละ เขาก็แบบอึ้งแบบฮะคือเราสามารถจับรถคนอื่นแล้วก็ดันไปได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดในใจหมดเลยนะแต่คือไม่พูดออกมากับสามีเลยนะ
<laughs> เออเขาจะช็อกเนาะ
เออเขาจะช็อกมากคือยืนช็อกอยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็อ่ะขับรถออกไปเรียบร้อยก็เลยแบบเพิ่งมาตระหนักได้ว่าอ๋อเมืองไทยสามารถจอดรถซ้อนคันได้แต่แค่แบบมีกฎว่าต้องแบบใส่เกียร์ว่างเท่านั้นอะไรอย่างนี้
อืม อันเนี้ยเห็นจากในคลิปของพี่เอกที่แบบว่านานละตั้งแต่แบบก่อนฉันจะเจอพี่เอกอีกคือเขาก็พาเพื่อนคนญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยนั่นแหละ
อืม
แล้วก็เข็นอย่างนี้เหมือนกันก็คือให้เพื่อนผู้หญิงคนญี่ปุ่นอ่ะช่วยเข็นด้วย
ช่วยเข็น
เพราะว่าพี่เอกต้องแบบเป็นคนขับรถออกมาไงก็เลยให้เพื่อนคนญี่ปุ่นเข็น
เออ
แล้วเพื่อนก็แบบ
เขาตกใจไหมนะ
ฮะ เออก็ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ก็เห็นแบบตกใจหนักมากอยู่เหมือนกันนะ
えーっとね、ไม่รู้จะเริ่มดันคันไหนก่อน โอเค Yeah, it's Thai style. You can do it like this in Thai. เออ楽しいね。
すごい。何これ。
はい。
เพราะว่าเขาจะแบบไม่ค่อยกล้าจับรถคนอื่นหรือแบบทำอะไรเลยไงแบบเคลื่อนย้ายอย่างเงี้ยเนาะ
อืม คือคือคนในบล็อกคนเนี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นอะถ้าใครมาจอดรถขวางกันอย่างเงี้ยคือทะเลาะกันแน่นอนเออแต่คนไทยก็คือแบบไม่ก็คือก็เข็นไป
เออ
<laughs> จบ
ก็จะทะเลาะถ้าเกิดเขาแบบใส่เป็นแบบเกียร์พีอ่ะ
เออ ใช่
เออต้องแบบเกียร์ว่างงี้เนาะแต่ว่าพอมันเป็นรถไฟฟ้ามันไม่ได้ใช่ไหม
อืม เออมันไม่ได้มันต้องเข้าซองเท่านั้นอืม
โอ้ เนี่ยรถเราไปละกว่าจะวนหาที่ได้ลำบากลำบาก ถัดมาข้อห้านะคะนั่นก็คือที่ไทยเนี่ยมีเทศกาลที่หลากหลายมากๆหมายถึงแบบเทศกาลชาตินู้นชาตินี้ชาตินั้นเรา
อืม
เฉลิมฉลองหมดทุกอย่างเลย
ใช่
เออ
ทั้งอะไรตรุษจีนปีใหม่สงกรานต์มาคริสต์มาสเงี้ยมีหมดเลย
เออแล้วที่สำคัญคือที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่จะแบบว่าจัดแล้วมันอลังการอ่ะในห้างอ่ะ
อืม
อย่างแบบต้นคริสต์มาสใหญ่ๆเลยนะที่ญี่ปุ่นมันก็มีใหญ่แหละแต่ว่าเขาก็จะไปจัดเป็นที่เป็นทางของเขาแบบงานดูไฟทีเดียวเนาะมันไม่ได้มาจัดแบบใหญ่โตในห้างขนาดเนี้ย
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือญี่ปุ่นอ่ะเวลาสมมติจัดคริสต์มาสอย่างเงี้ยคือพอถึงยี่สิบห้าธันวาปุ๊บอะคริสต์มาสหายไปเลยคือเลยแบบเลยเที่ยงคืนปุ๊บเดี๋ยวแบบเขาจะเริ่มมาเก็บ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 ละยี่สิบหกคือจะไม่เจอต้นคริสต์มาสแล้วนะ
จริง
แต่ครับคนญี่ปุ่นที่เขาแบบมาเขียนบล็อกเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบดีใจมากที่มาเมืองไทยวันที่ยี่สิบหกธันวายังเจอต้นคริสต์มาสอยู่
โอ้ยยาวไปจนถึงตรุษจีน
เพราะว่าแบบอยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออ
ยาวไปถึงตรุษจีนค่ะคนไทยไม่เก็บหรอกเขาจัดกันตั้งแต่ยังไงอะถ้าต้นคริสต์มาสคือจัดตั้งแต่เดือนธันวาเลยปะแบบต้นเลยหนึ่งธันวา
น่าจะแบบ น่าจะแบบพฤศจิเลยเปล่าแบบหลังงานฮาโลวีนจบอะ
เออ
สามสิบเอ็ดตุลาปุ๊บหนึ่งพฤศจิมาต้นคริสต์มาสละเตรียมไปละ
นั่นน่ะสิรีบเนาะแล้วก็ยาวไปจนถึงตรุษจีนอะประมาณแบบปลายมกรา
เออ จัดทีก็ยาวๆแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสิงโต <laughs> อะไรอย่างนี้
เออใช้สีแดงต่อกันด้วยบางทีเห็นแล้วแบบคุ้นๆนะไอ้ลูกกลมๆอันเนี้ย
ใช่ เขาเรียกว่าลดโลกร้อนไงเออ
ดีแล้วก็ organize ก็เจ้าเดียวกันแหละเอาจริง
อืมคือคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบมากที่แบบเหมือนเทศกาลมันจัดทียาวๆแบบไม่ได้แบบต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามวันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยบางที่เราก็แบบไม่ว่างที่จะไปเฉลิมฉลองวันนั้นไงแล้วก็แบบไปวันอื่นก็ได้อย่างเงี้ย
ใช อืมแต่เอาจริงอ่ะฉันอย่างหนึ่งที่ฉันชอบของญี่ปุ่นมากกว่าตรงที่ญี่ปุ่นอ่ะในแต่ละเทศกาลอ่ะเขาก็จะมีแบบพวกออกเกนเตโชฮินอ่ะ
อืม อ่า
limited อย่างเงี้ยออกมาแบบว่าเฮ้ย limited แค่คริสต์มาสเท่านั้นนะแล้วเราก็จะอยากซื้อของนั้น
พวกสตาร์บัคไงใช่ไหมออกเฉพาะเทศกาลเยอะเลย
เออเออ ใช่แต่ของไทยจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืมมีแค่แบบพวกไหว้พระจันทร์ว่าที่เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยจะมาเป็นของจีนๆเนาะ
เออ อะไรอย่างนั้นแต่ก็ก็ดีละไม่ต้องมีบ่อยเดี๋ยวเสียเงิน
ข้อสุดท้ายนะคะเรื่องของแบบสิ่งที่ทำได้แค่ในเมืองไทยก็คือสามารถเจอสัตว์แปลกๆได้ในเมืองไทย
<laughs> ฉันควรดีใจไหมข้อนี้
สัตว์แปลกๆนี่หมายถึงอะไรบ้างมันไม่ใช่หมาแมวแน่นอน
เออ
เออตัวที่แบบเป็นที่นิยมเหรอนี่เรียกว่านิยมไหมตัวที่เป็นที่ฮือฮาที่สุดในของคนญี่ปุ่นก็คือตัวเงินตัวทองที่สวนลุม
ก็ในคลิปนี้เราจะเรียกผู้ความสุภาพนะคะว่าเฮคุงละกันเกือบภาษาญี่ปุ่นคือเฮียเนาะเฮียฮิอะนะคะ
ฮิ ฮิอะ
เออเขาจะเรียกอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราก็เติมคุงให้มันน่ารักละกันนะมันเฮคุงนะคะตัวเฮคุงนี่มันทำไมมันฮอตฮิตเลยขนาดนั้น
เหมือนแบบบางคนเขาบอกว่าไอเนี่ยแห่คุงมันเจอได้แค่ที่สวนลุมนะมันคือกรุงเทพใจกลางเมืองเลยแต่มันมีสัตว์ประหลาดแบบนี้อยู่ได้ซึ่งคนญี่ปุ่นเขาจะเรียกประมาณว่าเป็นแบบเหมือนกิ้งก่าตัวใหญ่อะไรประมาณเนี้ยเออแต่บางคนก็แบบเฮ้ยจริงเหรอมีด้วยเหรอไอแห่คุงเนี่ย
อืม เออ
แบบมันจะไปมีในเมืองหลวงแบบใหญ่โตได้ยังไงอย่างนี้เขาก็แบบมีหลายบล็อกเล้ยนะที่แบบวันนี้ฉันจะไปตามล่าหาเฮคุงให้เจออะไรอย่างเงี้ย
โอ
<laughs> คือมีหลายคนที่แบบพิมพ์อย่างนี้เลยว่าจะไปตามล่าหาไอตัวนี้
เห็นแบบบางคนบอกว่ามันน่ารักด้วย
เออ
ไม่เห็นน่ารักเลยอ่ะมันมีความน่ารักผสมน่ากลัวไหม
เออ
อย่าไปเข้าใกล้มันจะดีกว่านะคะคนญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวมันจะกัดเอา เออถ่ายรูปไกลๆอย่างเงี้ยได้หรือว่าปั่นเรือเป็ดอยู่แล้วเจอมันว่ายน้ำมาเคียงข้างเลยก็ก็ใจร่มๆนิดนึงแล้วกันอย่าไปทำอะไรมัน
อืม ก็คือมีคนบอกว่าแบบเนี่ยไปเจอละแบบเฮ้ยได้เจอจริงด้วยแบบเออมันมีจริงๆแล้วก็เหมือนเขาก็แบบกำลังชื่นชมว่าเออเนี่ยตัวเฮคุงเนี่ยชื่อมันน่าสงสารเหมือนกันนะเพราะภาษาไทยอ่ะมันจะแปลว่าน่ารังเกียจอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบเป็นคำแสลงอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าแบบสงสารมันจังเลยที่แบบโดนแบบเรียกว่าเป็นตัวน่ารังเกียจ
เออเป็นคำหยาคำด่า อืม
เออแต่ว่าแบบถัดมาเห็นเฮคุงกำลังกินซากเต่าอย่างอร่อยอร่อยเขาก็เลยบอกว่าขอกลับคำพูดละกันนะ
เนี่ย อ๋อ
มันน่ากลัวแล้วแหละตอนนี้เออ
เออจริงก็เห็นคลิปที่แบบเหมือนตัวเฮคุงอ่ะมันไปอาละวาดในมหาลัยเลยหรือก็ไม่รู้ว่าเอาขึ้นตึกเรียนอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีก็เป็นคลิปที่มันไปเข้าเซเว่นอ่ะ
เออ เออเออเออ โอ้น่ากลัวมาก
เออแล้วทำของมาตกลงมาหมดเลยอ่ะแบบโอ๊ย <laughs> ก็อยากจะด่าว่าเฮ่มากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบบเจอในไทยมาแล้วเขาเขาเจอช็อกเขาตื่นตกใจเนาะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังในบล็อกแล้วเราก็ไปหาข้อมูลไปอ่านกันมา
สำหรับใครที่แบบมีเพื่อนชาวต่างชาติหรือคนญี่ปุ่นหรือชาติต่างๆเนี่ยแล้วเขาเคยมาแบบเล่าเรื่องว่าเฮ้ยแค่สิ่งนี้เท่านั้นที่ทำได้ในประเทศไทยเนี่ยก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าในคอมเมนต์ได้นะคะแบบอยากอ่านเหมือนกันว่าแบบมันมีเรื่องอะไรอีก
อืม
เนาะ
ใช่ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Daisuki Plus ด้วยนะคะ
โอเนไกชิมัส
お願いします
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
大好き。